คราวนี้เรามาต่อการทำงานของบอร์ดคอยล์ร้อนกันนะครับ อันนี้เป็นบอร์ดคอยล์ร้อนในส่วนของ Air Inverter LG เมื่อจ่ายกระแสไฟนะครับเข้ามาในส่วนของบอร์ดคอยล์ร้อนเนาะกระแสไฟก็จะไหลผ่านฟิวส์นะครับไหลผ่านในส่วนของหม้อแปลง line filter ในวงจรนี้หม้อแปลง line filter ก็จะมีอยู่ 2 ตัวก็คือ NF01J กับ NF02J หลังจากที่ผ่านหม้อแปลง line filter NF01J ไปแล้วเนี่ยก็จะมาเข้าในส่วนของวาริสเตอร์ วาริสเตอร์เนี่ยก็ทำหน้าที่ป้องกันแรงดันไฟเกินชั่วขณะ นะเมื่อมีแรงดันไฟเกินชั่วขณะมาแล้วเนี่ยมันก็จะไหลผ่านตัวมันเองผ่าน spark gap และลงกาวนะไม่ว่าจะ แรงดันไฟเกินตัวนั้นจะมาทางสายไลน์หรือแรงดันไฟเกินตัวนั้นจะมาทางสาย neutral ก็จะผ่าน spark gap ตัวนี้นะครับและลง ground ทำให้วงจรนะครับปลอดภัยจากแรงดันไฟฟ้าเกินชั่วขณะ เฉพาะแรงดันไฟฟ้าเกินช่วงสั้นๆเท่านั้นแรงดันไฟฟ้าเกินช่วงยาวๆตัวนี้แก้ไขไม่ได้นะครับต้องใช้พวก SPD ถึงจะแก้ไขได้ หลังจากผ่านหม้อแปลง line filter ตัวที่ 2 ไปแล้ว มันก็จะผ่าน ในส่วนของ PTC PTC เนี่ยมันทำหน้าที่ป้องกันกระแสพุ่งเข้านะครับหรือ inrush current ที่เกิดจากการชาร์จของ C ซึ่งการป้องกันของมันเนี่ยมันจะป้องกันแค่ในส่วนของ ตอนเปิดเครื่องแรกๆเท่านั้น ถ้าเปิดเครื่องไปแล้วเนี่ยตัวมันเองเนี่ย ก็จะไม่สำคัญแล้วมันก็จะยอมให้กระแสไฟฟ้าผ่าน แต่ว่าในส่วนของ Air Inverter ที่เป็นคอยล์ร้อนเนี่ย กระแสไฟฟ้าผ่านตัวมันเองเนี่ยตัวของ PTC เองเนี่ยมันจะสูงมาก เพราะว่าคอมเพรสเซอร์กับพัดลมคอยล์ร้อนเนี่ยมันดึงกระแสสูง เพราะฉะนั้นเขาถึงได้ใส่ Relay Power ตัวนี้เข้ามาต่อขนาน นะครับกับ PTC ในส่วนของภาคจ่ายไฟทำงานแล้วเนี่ย MCU ก็จะมามีคำสั่งให้ Relay Power ตัวนี้ทำงาน ไฟก็จะไม่วิ่งผ่าน PTC แล้วก็จะวิ่งผ่าน Relay Power แล้วก็ไปจ่ายให้ที่โหลดต่อไปนะครับ ในส่วนของวงจร LG ตัวเนี้ย นะมันก็มีในส่วนของ วงจรป้องกันกระแสเกิน ซึ่งวงจรป้องกันกระแสเกินในชุดนี้ นะตรวจจับโดย หม้อแปลงที่เรียกว่า current transformer นะครับหรือหม้อแปลงกระแสตัวนี้นะครับ ก็จะเอาแรงดันไฟ AC เนี่ยคล้องไหลผ่านไปนะครับ แล้วก็ไปเข้าที่ L หลังจากที่ไฟฟ้า AC ผ่าน current transformer มาแล้วเนี่ย มันก็จะมาเข้าที่จุดทางเข้าของ reactor ตัวนี้นะครับไหลผ่าน reactor เข้าไดโอด bridge ตัวแรกตัวนี้ไดโอด bridge ตัวเนี้ยทำหน้าที่แปลงไฟฟ้ากระแสสลับให้เป็นกระแสตรง หน้าที่ของมันก็คือเป็นในชุดของภาคจ่ายไฟจ่ายไฟให้วงจรภาคจ่ายไฟ ส่วนไดโอด bridge ชุดนี้จะทำหน้าที่เป็น PFC คนละส่วนกัน เมื่อแรงดันไฟฟ้ากระแสสลับแปลงเป็นกระแสตรงแล้วเนี่ย ก็จะผ่าน C filter ชุดนี้ค่า 680 ไมโครทำให้ที่ขั้วบวกของ C เนี่ยมันมีค่าแรงดันอยู่ที่ประมาณ 310 โวลต์ เพื่อที่จะเอาแรงดันตรงนี้ไปจ่ายให้ภาคจ่ายไฟต่อไป การทำงานของภาคจ่ายไฟ แรงดันไฟ 310 โวลต์จ่ายให้ที่ขั้ว primary ของหม้อแปลงเข้าขา 1 ออกขา 2 ไปรอที่ขา C ของทรานซิสเตอร์ switching Q01 ตัวนี้ แต่ว่าตอนนี้ทรานซิสเตอร์ switching Q01 เนี่ยมันยังทำงานไม่ได้ เพราะว่ามันยังไม่มี bias นะครับ มันต้องรอ bias มาเปิดการทำงานก่อน bias มาจากไหนฮะ bias ก็มาจาก R start นะ R01 นะครับตำแหน่ง R01D ตัวนี้ ค่า 120K R start ก็ทำหน้าที่ start จ่าย bias ให้กับทรานซิสเตอร์ Q01 ให้เริ่มการทำงานครั้งแรก เข้าขา B ออกขา E ผ่าน R03D ซึ่งเป็น R ป้องกันกระแสเกินครบวงจรที่ ground ในจังหวะนี้จังหวะแรกทรานซิสเตอร์ Q01 เนี่ยเริ่มนำกระแสแล้ว เมื่อทรานซิสเตอร์ Q01 เริ่มนำกระแส ก็เกิดการเหนี่ยวนำที่ขด primary ชุดนี้ เมื่อเกิดการเหนี่ยวนำของขด primary ชุดนี้วงจรที่เป็น self oscillating เนี่ยมันต้องการกระแสที่มาเสริม นะครับ ไม่งั้นมันจะทำงานไม่ได้ เพราะว่าการเหนี่ยวนำครั้งแรกเนี่ยจะเกิดการเหนี่ยวนำอ่อนๆเท่านั้น ในขดลวดที่เป็นกระแสเสริมก็จะเป็นในขดลวดที่ขา 4กับขา 5 ชุดนี้ สังเกตดูให้ดีที่ขดลวดชุดนี้นะ มันจะมีเฟสที่ตรงกัน เห็นปะที่ตุ่มตรงนี้จะเป็นเฟสตรงกันนะครับ อันนี้ก็มีตุ่มที่ขา 1 กับขา 4 เนี่ยเป็นเฟสตรงกัน แต่ถ้าเป็นฝั่ง secondary เนี่ยตุ่มจะอยู่ข้างล่างทั้งสองอันเลย อันนี้หมายถึงว่ากลับเฟส 180 องศา กระแสเสริมที่เกิดจากการเหนี่ยวนำของขดลวดระหว่างขา 4 กับขา 5 ชุดนี้ก็จ่ายผ่าน R05D C02D ไปจ่ายให้ทรานซิสเตอร์ Q01 นำกระแสแบบต่อเนื่อง ความถี่นะครับมาโดยกำหนดด้วย C02 กับ R05 สองตัวนี้เป็นตัวกำหนดความถี่ทำให้ทรานซิสเตอร์ตัวนี้นำกระแสต่อเนื่องนำกระแสจนสนามแม่เหล็กที่ทางด้านฝั่ง primary เนี่ยเกิดการอิ่มตัวนะเมื่อสนามแม่เหล็กเกิดการอิ่มตัวปุ๊บเนี่ยมันจะไม่สามารถที่จะเหนี่ยวนำได้อีก เมื่อเป็นเช่นนั้นเนาะ กระแสเหนี่ยวนำนะที่ขดที่ 4 ที่ 5 เนี่ยมันก็เริ่มยุบตัวลง เมื่อยุบตัวลงปุ๊บทรานซิสเตอร์ Q01 ตัวเนี้ยก็จะ off หยุดการทำงาน หลังจากที่ทรานซิสเตอร์ตัวนี้หยุดการทำงานแล้วเนี่ยที่ฝั่ง secondary เนี่ยก็จะมีการเหนี่ยวนำที่ขด 10 กับ 11 8 กับ 7 สองอันนี้เป็นแรงดันไฟ 15 โวลต์ rectify โดย D03 ตัวนี้ 5 โวลต์ 1 ชุด อีกตัวหนึ่งก็ rectify โดย D04 เป็น 15 โวลต์อีกชุดหนึ่ง นะครับสังเกตนะครับ 15 โวลต์ชุดบนกับชุดล่างเนี่ยชุดนี้แต่ชุดนี้ ground มันไม่เหมือนกัน เพราะฉะนั้นเวลาวัดเนี่ยนะฮะ ถ้าจะให้ตรงที่สุดอ่ะก็ต้องวัดค่อม C ค่อม C ของแรงดันไฟตัวใครตัวมัน มันจะทำให้ได้ค่าที่เที่ยงตรงมากที่สุด สังเกตดูนะฮะ ถ้าสมมุติเราไปวัดตรงจุด 15 โวลต์ตรงนี้แล้วก็มาเทียบ ground เนี่ยอาจจะได้ค่าที่ไม่เที่ยงตรง เพราะว่า ground คนละ ground กัน เห็นไหมฮะ ในส่วนของไฟ 15 โวลต์ชุดนี้ส่งผ่าน R06D นะไปเข้า IC 7805 ทำหน้าที่เป็น regulator ไฟ 5 โวลต์แรงต่ำเพื่อที่จะไปจ่ายให้กับวงจรในส่วนที่ต้องการไฟ 5 โวลต์ใช้งานเช่น MCU เซนเซอร์ ส่วน 15 โวลต์ชุดนี้ก็เอามาจ่ายให้สำหรับชุด gate drive นะครับของ IGBT ที่ทำหน้าที่ PFC นะสังเกตนะครับ ground เดียวกันเนี่ยนะ ground นี่แหลมๆนี้สองอันนี้อันนี้เป็น ground เดียวกันเลยสองส่วนนี้นะฮะภาคจ่ายไฟเบื้องต้นก็จะเป็นลักษณะนี้ เดี๋ยว ละเอียดนะครับ เดี๋ยวผมไปลงในเรื่องของภาคจ่ายไฟ ของที่ใช้ในแอร์อินเวอร์เตอร์ว่าใช้ชนิดไหนบ้าง อันนั้นเดี๋ยวว่ากันอีกที ต่อไปเป็นการทำงานของ MCU ก็เหมือนเดิมเนาะ MCU นะครับ การทำงานได้จะต้องมีองค์ประกอบสำคัญ 4 องค์ประกอบด้วยกันนะครับ ได้แก่ 1 จะต้องมีไฟเลี้ยงครบทุกขา ในส่วนนี้ก็เข้าขานะฮะ 11 12 แล้วก็ ไปไกลๆก่อน ขา 56 ไม่ใช่ 56 56เป็นไฟเลี้ยง 5 โวลต์นะครับ แล้วก็อีกส่วนหนึ่งก็จะเข้าที่ขา 20 ในส่วนของ IC ตัวนี้ของ Fujitsu MB 90467 ตัวเนี้ย ก็จะมีไฟเลี้ยงเข้าที่ขา 56 นะครับ แล้วก็ขา 11 ขา 12 นะ แล้วก็ขา 20 3 ขา เมื่อ MCU ได้รับไฟเลี้ยงแล้ว ต่อไปที่ต้องมีนะครับ ก็คือการ reset นะฮะ เข้าที่ขา 19 reset ตัวเนี้ยใช้ IC reset ตำแหน่ง IC 01A ตัวนี้นะครับทำหน้าที่ reset นะ แล้วก็ส่งแรงดัน reset ไปที่ขา 19 หลังจากที่ MCU ได้รับการ reset แล้วเนี่ย ต่อไปก็ต้องมีการกำเนิดความถี่ กำเนิดความถี่นะครับ ขาของอุปกรณ์กำเนิดความถี่ในที่นี้ใช้คริสตัล 4 เมกเป็นอุปกรณ์กำเนิดความถี่ ส่งเข้าไปที่ขา 22 กับ 23 ใน MCU ก็จะมีวงจร oscillator อยู่ การ oscillator ของ MCU ตัวนี้ก็ใช้คริสตัลเพื่อกำเนิดความถี่ ต่อไปกระบวนการที่ 4 จะต้องมีการสื่อสารกันได้นะระหว่าง IC Memory ตัวนี้นะครับกับ MCU ตัวนี้ โดยที่ขา ที่ใช้สื่อสารก็คือ Serial Data กับ Serial Clock ของ IC Memory ส่งเข้าที่ขา 63 และ 64 IC Memory ก็ต้องมีแรงดันไฟ 5 โวลต์มาเลี้ยงด้วย แรงดันไฟ 5 โวลต์ก็มาเลี้ยงที่ขา 8 ของ IC Memory ในส่วนของ MCU ตัวนี้นะฮะ มันจะตรวจสอบอีกชุดหนึ่งนั่นก็คือ ในส่วนของแรงดันนะครับ แรงดันไฟตัวนี้ก็เป็น low volt รู้ว่าแรงดันไฟ 300 เนี่ยมันต่ำไหม กับชุดที่เป็น AC in ชุดนี้ที่ว่าแรงดันไฟ input ที่เป็น AC มาเนี่ยมันต่ำไหม ก็สังเกตในส่วนของ 2 วงจรนี้ได้แก่วงจรนี้ R01 R02 แล้วก็ส่วนอันนี้ 01 กับ 024 ตำแหน่งเดียวกันเลย ใช้ค่า 270K เท่ากันนะครับ นี่ก็ 270K นะครับ นี่ 270K อันนี้ก็ 270K ส่วน R03K R03 นะฮะใช้ค่า 4.7K นะครับ อันนี้ก็ 4.7K เพราะฉะนั้นแรงดันไฟที่ออกนะ ที่ออกมา หลังจากผ่านวงจรที่เป็น R divider แล้ว ก็คำนวณที่ 300 โวลต์ตรงนี้กับคำนวณที่ 300 โวลต์ตรงนี้ เพราะว่าผ่านไดโอด rectify มาแล้วก็มาเข้าในส่วนของ capacitor filter ตัวนี้ ดังนั้นไฟจุดนี้ก็จะได้ 300 โวลต์เท่ากัน เมื่อผ่านการคำนวณโดยใช้สมการแบ่งแรงดัน ดังนั้นไฟออกตรงเนี้ยที่ขา low volt ตรงเนี้ยกับขา input volt ตรงเนี้ยเพื่อที่จะส่งไปหาให้ MCU นะครับ ที่ขา 9 DC link นะ แล้วก็อีกอันนึงก็เป็น volt power input ที่ขา 3 จะมีค่าเท่ากับ 2.7 โวลต์ V out ตัวเนี้ย ถ้าคำนวณตามสมการแบ่งแรงดันนะซึ่งวิธีการคำนวณเดี๋ยวผมแจ้งวิธีการคำนวณอีกทีนะครับ ไม่ยากนะคำนวณง่ายๆ คราวนี้หลังจากที่ MCU ผ่านกระบวนการ power on reset ไปแล้วเนี่ยนะครับ มันก็จะทำงาน พอ MCU ทำงานก็ส่งคำสั่ง power เป็น high นะฮะ ออกที่ขา 31 นะครับ มาเข้า IC array ที่ขา 4 เมื่อขา 4 เป็น high ขา 13 ก็เป็น low ขา 13 เป็น low ส่งผลให้ relay power ตัวนี้ทำงานนะครับ ดึงไฟ 15 โวลต์ครบวงจรที่ขา 13 ของ IC array ได้ relay power ตัวนี้ทำงานทำหน้าที่ต่อแรงดันไฟฟ้าที่สายลายนะครับ แทนที่ตอนแรกที่ให้วิ่งผ่าน PTC ตอนนี้ไม่เอาแล้ว ก็วิ่งผ่านตัวหน้าสัมผัสของรีเลย์แทนนะครับ ผ่าน current transformer นะครับ แล้วก็ไปเข้าให้ส่งให้ภาคจ่ายไฟทำงานต่อไป ในส่วนของสัญญาณสื่อสารของคอยล์ร้อนก็ประกอบด้วย opto 2 ตัวนะฮะ ได้แก่ IC01K ตัวนี้นะครับจะเป็นภาคส่ง แล้วก็อีกตัวหนึ่งก็คือ Opto IC02K ตัวนี้จะเป็นภาครับ สัญญาณสื่อสารที่ส่งออกจากคอยล์ร้อนจะส่งออกที่ขา 38 ของ MCU ไปเข้าฝั่ง Opto ของ IC01K สัญญาณออกออกที่ขา emitter มาผ่าน anode cathode ของ IC02 ซึ่งเป็นภาครับส่งออกมาที่ขั้ว control ตัวนี้นะฮะเพื่อที่จะส่งออกไปที่คอยล์เย็นในส่วนของสัญญาณภาครับมั่งนะฮะสัญญาณภาครับก็รับมาจากคอยล์เย็นนะครับ ผ่านสาย neutral มา สัญญาณก็จะวิ่งตามเส้นนี้เลยนะ ที่ผมทำเส้นปะไว้ให้ดูเนี่ยมาเข้า D02 นะครับ มาเข้า collector ออก emitter ของ IC01 ที่เป็นภาคส่ง มาเข้า anode ออก cathode ของ IC02 ที่เป็นภาครับ สัญญาณที่ออกมาจากขา emitter ของ IC02 นะครับ ผ่าน R02K มาเข้าที่ขา 37 ของ MCU ตรงนี้ก็เป็นสัญญาณส่วนที่รับมาจากคอยล์เย็น ขา 38 เป็นสัญญาณที่ส่งออกจากคอยล์ร้อน ในส่วนของสัญญาณสื่อสารก็มีอยู่ประมาณนี้ฮะ2จุดแค่นั้นเอง การทำงานของวงจร PFC จุดเริ่มต้นของวงจร PFC อ่ะวงจร PFC ลักษณะเนี้ยที่ใช้ ไดโอด bridge คู่กับ IGBT ชุดนี้จะเป็นPFC แบบทำงานไม่เต็มระบบนะเขาเรียกว่า partial PFC ก็จะมีใช้อยู่กับแอร์ในหลาย ๆ รุ่นเหมือนกัน การทำงานของมันก็สังเกตง่ายๆ ในแอร์เนี่ยถ้าตัวไหนมีไดโอด bridge 2ตัวนะครับมี IGBT 1 ตัวเนี่ยตัวนี้เป็น partial PFC นะครับนี่คือจุดสังเกตของวงจรเลย partial PFC เนาะจะทำงานได้มันก็ต้องอาศัยสัญญาณอยู่ 2 ตัว 1. สัญญาณจาก full wave rectifier เพื่อที่จะมากำหนดจุดศูนย์ของรูปคลื่น เพื่อที่จะทำการ trig IGBT นะครับให้ทำงานตามวงรอบการทำงานของมัน เดี๋ยวละเอียดเดี๋ยวผมจะแจ้งอีกทีหนึ่งอันนี้เอาคร่าวๆในส่วนนี้ วงจรก็จะผ่านในส่วนของ Bridge Rectify ชุดนี้มา แล้วก็มาเรียงกระแสแบบ Full Wave Rectify เมื่อเราเอา scope มาวัดที่จุดนี้ก็จะได้รูปคลื่นสัญญาณตามนี้ ซูมอยู่ใกล้ๆนะครับ ก็จะได้รูปคลื่นสัญญาณตามนี้นะครับ เป็น Full Wave Rectify ความถี่ 100 เฮิรตซ์หลังจากนั้นก็มาเข้าวงจร Zero Crossing นะครับ Detector ก็คือวงจรที่จับจุดศูนย์นะครับ จุดศูนย์ของมันก็คือว่าเวลารูปคลื่นทำงานนะครับ ตกไปถึงจุดต่ำสุดเนี่ยตรงนี้คือจุดศูนย์วงจร Zero Crossing ก็ประกอบด้วย Opto 1 ตัว เอาไว้จับรูปสัญญาณ เมื่อไหร่ก็ตามนะครับที่สัญญาณลงมาถึงจุดศูนย์ปุ๊บเนี่ยก็จะมีพันหนึ่งพันกำหนดส่งไปให้ MCU นะครับ อย่างจุดนี้ก็ ถึงจุดศูนย์นะครับ ก็จะมี1พันสัญญาณพันนะฮะถูกขยายให้แรงโดยทรานซิสเตอร์ Q02C ตัวนี้ ส่งสัญญาณ phase frequency นะครับ ออกจากขา C ไปเข้าที่ขา 36 ของ MCU ขา 36 ก็จะวัดสัญญาณได้เหมือนลูกคลื่นตัวนี้ เมื่อขา 36 นะฮะ ขานี้นะ ได้รับสัญญาณพันมาแล้วนะครับ ก็จะประมวลผลภายในตัว MCU สัญญาณที่ผ่านการประมวลผลในตัว MCU ส่งออกที่ขา 1 นะครับ ที่เป็นขาพันวิดมดตัวนี้นะครับ มาเข้า Opto Gate Drive สัญญาณจาก Opto Gate Drive นะครับ ส่งผ่าน R02 นะฮะ ค่า 220 โอห์มนะครับ มาเข้าขา gate ก็ทำการกำหนดจังหวะ trig คู่กันกับไดโอด bridge ตัวนี้ แล้วก็ทำงานร่วมกันกับ reactor ชุดนี้นะครับ reactor ไดโอด bridge แล้วก็ IGBT เพื่อแก้ปัญหา PFC เฟสของสัญญาณ ให้มันใกล้เคียงรูปคลื่นไซน์มากที่สุด ซึ่งวงจรเนี้ยมันไม่ใช่ PFC ที่ทำงานแบบเต็มระบบ มันทำงานแค่กึ่งแค่นั้นเอง ซึ่ง PFC แบบทำงานเต็มระบบเดี๋ยวผมก็จะกล่าวอีกทีหนึ่ง แล้วก็การทำงานแบบละเอียดของวงจรนี้เดี๋ยวผมก็จะกล่าวให้ฟังอีกทีหนึ่ง การทำงานในส่วนของเซ็นเซอร์คอยล์ร้อนของ LG เซ็นเซอร์ของ LG นะฮะก็จะมีอยู่ 4 ตัวด้วยกัน ก็ 1 ก็คือว่าที่ discharge pipe ตัวนี้ก็เป็นเซ็นเซอร์ปกติที่เราคุ้นชินกันดีตัวที่หัวลากคอม แล้วก็อันนี้ pipe ตัวนี้ก็จะเป็นheat exchange อยู่ถัดจากคอยล์ร้อนออกมา หลังจากที่ผ่านการควบแน่นแล้วเซ็นเซอร์ตัวนี้ก็จะเป็นตัวตรวจจับ แล้วก็อีกส่วนหนึ่งก็จะเป็น ambient นะครับที่อยู่ outdoor นะอยู่ข้างหลังของคอยล์ร้อน เซ็นเซอร์ที่เพิ่มออกมานะครับก็จะเป็นเซ็นเซอร์ที่ตรวจจับความร้อนนะครับของ heat sink ดูการทำงานของ IPM เซ็นเซอร์นะครับทั้งหมดก็จะเข้าไปที่ขา 4 5 6 7 ของ MCU ตัวนี้ เพื่อที่จะทำการประมวลผลในด้านแรงดันแรงดันไฟเลี้ยงเซนเซอร์นะครับ 5 โวลต์ก็ต่อผ่าน R นะครับในชุดของมันนะครับที่ทำหน้าที่เป็น R divider ตัวนี้เซนเซอร์ลง ground นะครับเอาแรงดันไฟตกคร่อมเซนเซอร์ไปบอก MCU นะครับว่าตอนนี้มีแรงดันไฟเท่าไหร่ ซึ่ง MCU ก็จะประมวลผลแปลงค่าตามอุณหภูมินะครับตามแรงดันไฟตกคร่อมเซนเซอร์ที่บอกมา ในส่วนของเซนเซอร์ก็จะมีประมาณนี้ การทำงานในส่วนของวงจรขับคอมเพรสเซอร์ด้วย IPM วงจรนี้ก็จะมีแรงดันไฟ 300 โวลต์นะครับเข้าที่ขา 22 เนาะที่เป็นขา P ตัวนี้ ground ก็เข้าที่ขา 26 ชุดนี้ก็จะเป็นแรงดันไฟประมาณ 320ถึง325 โวลต์นะที่ผ่านวงจร PFC มาเรียบร้อยแล้ว ซึ่งแรงดันไฟตรงนี้จะต่ำไม่ได้เลย จะต้องมีให้คงที่อยู่ตลอดเวลา ไม่งั้นเดี๋ยว IPM มันมีปัญหา ถ้าเกิดเมื่อไหร่ก็ตามที่ไฟชุดนี้ต่ำอาจจะทำให้ IPM ตัวนี้ช็อตได้เลยนะครับถ้าไฟมันต่ำซึ่งส่วนมากก็จะเกิดจาก capacitor เนี่ยนะฮะสามตัวนี้แห้งนะครับหรือลดค่านะครับต้องดูให้ดีๆด้วยขามันขาดหรือเปล่า ถ้ากรณีที่เจอไฟต่ำไฟชุดที่2นะครับก็คือแรงดันไฟ 15 โวลต์เข้ามาเลี้ยงที่ขาไหนบ้างขา 2 แล้วก็มาที่ขา 10 นะครับแล้วก็มาที่ขา 14 15 โวลต์ชุดนี้ต้องมี ชุดที่ 3 คือแรงดันไฟเลี้ยงวงจร bootstrap IPM เบอร์เนี้ยนะครับ PS 21244 21245 เนี่ย วงจรไฟเลี้ยงของวงจร bootstrap เนี่ยอยู่ด้านนอก โดยผ่าน R07 D01 ไปเข้าที่ขา 3 นะครับ อันนี้เป็นของเฟส U แล้วก็เฟส V ก็ผ่านในตัวของ R08 ชุดนี้นะครับ ผ่านไดโอด D02 แล้วก็ในส่วนของเฟส W ก็ผ่าน R09 ผ่าน D03 Capacitor Bootstrap นะครับ ก็คือ C027 C047 แล้วก็ C062 ทั้ง 3 ตัวนี้เป็น Capacitor Bootstrap นะครับ จะทำงานตอน High Side เวลาที่มีพันเข้ามาที่ส่วนของ High Side Capacitor Bootstrap ตัวนี้จะเป็นตัวจ่ายแรงดันไฟให้ IGBT ที่อยู่ทางด้าน High Side นะครับ เดี๋ยวการทำงานละเอียดเดี๋ยวผมแจ้งอีกที เมื่อไฟทั้งหมดมารอเรียบร้อยแล้ว สัญญาณออกก็จะมีอยู่ 6 เส้น ทั้ง U V W นะครับ ทั้ง positive และ negative นะ คือสัญญาณพันช่วงบวกและช่วงลบ ส่งออกที่ขา 50-55 ของ MCU นะครับ มาเข้าในส่วนของ IC IPM ที่ขา 1 นะฮะ แล้วก็ขา 5 นะครับ ขา 9 แล้วก็มาเข้าขา 19 20 21 หลังจากที่ IPM ได้รับสัญญาณไร้นะครับครบทั้ง 6 เส้นแล้วเนี่ย ก็ผ่านการประมวลผลภายในตัวมันเองนะครับ แล้วก็ส่งสัญญาณออกเพื่อที่จะมาขับมอเตอร์คอมเพรสเซอร์นะครับ ผ่านขั้ว UVW สัญญาณออกก็ออกที่ขา 23 24 25 หลังจากที่คอมเพรสเซอร์ทำงานทำให้เกิดแรงดันตกคร่อม R shunt จุดนี้ ซึ่งเป็น R ตัวจับกระแสของคอมเพรสเซอร์ R shunt ตัวนี้นะครับจะต่ออยู่กับขา C in ขา C in เนี่ยปกตินะครับ ตอนที่วงจรทำงานปกติเนี่ยจะต้องมีแรงดันไฟไม่เกิน 0.45 โวลต์ เมื่อใดก็ตามนะครับที่ขา C in ตรงนี้มีแรงดันไฟเกิน 0.45 โวลต์ เช่นประมาณ 0.5 โวลต์เนี่ยจะทำให้ขา FO ตัวนี้เป็น 0 โวลต์ เมื่อขา FO ตัวนี้เป็น 0 โวลต์นะครับ ก็จะดึงไฟ 5 โวลต์ผ่าน R13Z ตัวนี้มาเข้าที่ขา 18 จุดนี้ที่ fault signal เนี่ย ตรงนี้ก็จะมีแรงดันไฟเป็น 0 โวลต์ fault signal ตัวนี้จะส่งไปให้ MCU นะครับ ขา 33 รับรู้ว่าตอนนี้เกิดการ overload ขึ้น MCU ก็จะตัดการทำงาน ซึ่งโดยปกติแล้วเนี่ยขา FO ตัวนี้จะต้องมีแรงดันไฟ 5 โวลต์อยู่ตลอดเวลา แล้วก็ขา fault out ตัวนี้ขา 33 ของ IC MCU เนี่ยก็จะต้องมีแรงดันไฟ 5 โวลต์ตลอดเวลา ถ้าเมื่อไหร่ก็ตามที่ขานี้นะครับมีแรงดันไฟ 0 โวลต์ นั่นจะแสดงว่าคอมพิวเตอร์ทำงานหนักจนเกิดการ overload นะครับ MCU ก็จะสั่งตัดการทำงานของพันไม่ให้ส่งออก แล้วก็จะเกิด error code ไฟกระพริบขึ้นมา อีกส่วนหนึ่งนะครับ หลังจากที่คอมเพรสเซอร์ทำงานได้แล้วเนี่ยนะ มันก็จะมีการดึงกระแสใช่ไหมครับ ดึงกระแสผ่าน current transformer เมื่อดึงกระแสผ่าน current transformer แล้วเนี่ย แรงดันส่วนหนึ่งนะครับ ก็มาเข้าชุด detect นะครับ ซึ่งประกอบด้วยไดโอด bridge ชุดนี้ แล้วก็ R นะครับ แล้วก็ไดโอดตัวนี้ เป็นแรงดันไฟ output ที่ใช้ชื่อย่อว่า CT ส่งไปเข้าที่ขา 8 นะครับของ MCU ถ้ากระแสเกินการทำงานของทั้งเครื่องเลย ถ้ากระแสเกิน MCU ก็จะสั่งตัดการทำงานเหมือนกัน แล้วก็ขึ้น error code ได้ การทำงานของพัดลมคอยล์ร้อน ในส่วนนี้พัดลมคอยล์ร้อนเป็นพัดลม AC สั่งงานนะครับให้พัดลมคอยล์ร้อนทำงานโดยสั่งงานออกจากขา 34 นะครับมาผ่าน IC Array มาผ่าน Solid State Relay เพื่อที่จะควบคุมการทำงานของมอเตอร์คอยล์ร้อน โดยผ่าน Opto Diac จ่ายกระแสให้กับพัดลมคอยล์ร้อนส่วนนี้ต่อไป ก็มีประมาณนี้นะฮะการทำงานของบอร์ดคอยล์ร้อนของ LG นะเดี๋ยวเราก็จะเจาะลึกกันเป็นภาคๆไปอีกทีหนึ่งในครั้งหน้านะครับผม